สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พาต่อนะครับไอตัวไฟ ริบบิ้นนะครับหรือเป็น ไฟเส้นแบบริบบิ้นนะครับเนี่ย ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับวันนี้ก็อุปกรณ์ที่มีนะครับก็เราก็จะมี เบรกเกอร์ เอาไว้คอยตัดไฟนะครับเวลามีปัญหานะครับแล้วก็สายไฟ อันนี้เราใช้2เส้นนะครับ อันนี้เป็น ปลั๊กตัวผู้นะครับตัวนี้คือสายไฟนี้เอาไว้ต่อจากเบรกเกอร์เข้า ตัว switching นะครับ อันนี้เป็นไฟ ริบบิ้น แบบเม็ดใหญ่ครับตัวนี้ก็รุ่น 5050นะครับตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น จุด ทองแดงตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นจุดไว้ตัดต่อได้นะครับเวลาเรา จะต่อไฟเพิ่ม นี่เส้นหนึ่งนะครับถ้าเราจะต่อเราก็มาจำต่อตรงนี้เลย ถ้ามันยาวหรือเกินเราก็ตัดช่วงนี้ออกเนี่ย วันนี้เราจะมาพาต่อแล้วก็มา คำนวณหา ค่า ของ หม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับ ตัวนี้ผมใช้ 12 โวลต์นะครับอันนี้ 120 วัตต์ อันนี้ขนาด 10 แอมป์นะครับตัวนี้ อันนี้ไฟตัวริบบิ้นนี่นะครับ ความยาวที่ผมเอามาเนี่ยมันเมตรหนึ่งอันนี้ ตัวนี้ เมตรหนึ่งนี้เขาก็จะกินกระแสอยู่ที่ 14.4 วัตต์นะครับ ถ้าเราจะมาคำนวณใช้งานก็ เอา 14.4 วัตต์เนี่ยหารด้วย 12 โวลต์ของแรงดันไฟนะครับก็จะได้ 1.20 แอมป์นะครับก็แอมป์หน่อยๆนะครับก็ ถ้าใช้หลายเส้น ก็เพื่อนๆก็ใช้ 5 แอมป์หรือมากกว่าก็ได้นะครับ ก็เอาจำนวนวัตต์ หารด้วย จำนวนโวลต์นะครับของแรงจ่ายไฟนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ เพิ่มขนาดของหม้อแปลงนะครับ ถ้าเราได้หาได้ 5 แอมป์ เราก็ต้องเผื่อนะครับเพื่อที่จะให้ตัวหม้อแปลงเราใช้งานได้นานขึ้นนะครับก็ 5 เส้นก็ 5 แอมป์นะครับถ้าตัวไฟริบบิ้นเนี่ย พอเส้นหนึ่งเนี่ยมันแอมป์หน่อยๆก็ ถ้าใช้ 5 หรือ 10 เส้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มแอมป์ไปเรื่อยๆครับ เพิ่มแอมป์ของไอตัวหม้อแปลงนะครับ อันนี้เป็น สูตรหาวิธีง่ายๆนะครับก็เดี๋ยว จะมาสอนต่อก่อนนะครับก็ อันดับแรกนะครับ อันนี้ก็จะมีจุดต่อบอกอยู่นะครับเนี่ย ลายกับนิวตันนี่ครับก็เอา อันนี้เราจะต่อใส่ผ่านกับเบเกอร์นะครับ เราก็ต้องมา อันนี้ผมจะให้เป็น นิวตันนะครับไอ้ส่วนสาย ที่ไม่มีแถบนะครับก็จะเป็นลายนะครับ ส่วน นี่ฮะ V V ลบ V ลบนี่ก็เป็น ไฟ DC ตรงเลยนะครับที่มันแปลงจากหม้อแปลงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟบวก V บวก V บวกครับ อันนี้ก็จะมี ตัว VR ปรับค่านะครับปรับไฟ ขึ้นลงได้นะครับ บางทีเราอย่างไฟ 12 โวลต์เนี่ยเรากลัวมันแจ้งเกินหรือกลัวไฟมันจะขาดเราก็ปรับลงไม่ต้องถึง 12 โวลต์ก็ได้นะครับ เอาพอแค่สว่างครับวันนี้เราจะมาต่อ กับไฟริบบิ้นเส้นหนึ่งเนี่ย ตัวนี้รุ่น 5050 นะฮะ เป็นไฟ LED เม็ดใหญ่ อันนี้เป็นแบบเปลือยครับไม่ได้แบบเคลือบ อันนี้เพื่อนๆก็เอาไว้ต่อในห้องหรือว่าต่อ ป้ายโฆษณาก็ได้นะครับหรือเป็นแบบตู้โชว์ไฟหรือ ใช้กับในห้องก็ได้ครับติดกับเพดานนะครับ อันนี้เราก็จะเอาสายไฟมาต่อก่อน อันนี้เราจะให้ สายที่มันไม่มีแถบเราก็จะเอามา ใช้กับ ตัว ลายนะครับที่มันเป็น L นะครับ ส่วนตัวที่ไม่มีแถบก็ เราก็จะใช้เข้ากับตัว N นะครับนิวตันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับช่องที่3เนี่ยมันจะเป็นกาวเราก็ต่อสายไฟอีกเส้นหนึ่ง ต่อลงดินเลยนะครับ อันนี้ก็มีคนถามกันนะ กาวเนี่ยมัน จุดเดียวกันไหม มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าก็ลองเอามิเตอร์วัดดู ว่ามันวัดขึ้นไหม ถ้าขึ้นมันก็อันเดียวกัน อันนี้เหมือนกาวมันแยกนะครับเนี่ย มันไม่ขึ้น วัดหามันก็ไม่ได้หากันฮะ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพราะผมเข้าอ่านในหลายๆคลิปนะเขาบอกว่า มันอันเดียวกันแต่บางคนก็จำหากันแต่ เพื่อความปลอดภัยนะครับเผื่อมันจะช็อตลง โครงของมันเองเราก็ต่อสาย กาวเนี่ย แยกต่างหากไปลงดินเลยก็ได้ครับ เนี่ยผมวัดมันไม่เห็นขึ้นนะฮะ เนี่ย มันไม่ขึ้นนะฮะ อย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือตัวที่ต่อจุดกาวนะครับเนี่ยเวลาวัดเนี้ยมันจะขึ้น เนี่ยอันนี้ที่ต่อลงกาวเนี่ยเวลาถ้าไฟมันช็อตหรือมันรั่วอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ช็อตเรานะเวลาเราไป โดนนะครับเนี่ยแต่ลายกับนิวนะไอตัวนิวตันกับกาวเนี่ย ผมวัดมันไม่ได้ต่อหากันครับเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้ากาวกับตัวถังมันเนี่ย น่าจะเป็นกาวกับตัวถังเนี่ย ก็ เพื่อนๆมีความคิดเห็น ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับเดี๋ยวเราต่อกันต่อนะครับ เรามาต่อกับเบเกอร์ ฝั่งนี้จะเป็นลาย ฝั่งนี้จะเป็นนิวตันนะครับเนี่ยลายนิวตัน อันนี้สีน้ำตาลนี่ผมก็จะให้เป็นลายนะครับ อันนี้สีฟ้าเป็นนิวตัน แต่จริงๆแล้วถ้าเราเสียบกับ ปลั๊กไฟเนี่ยเราเสียบ เป็นแบบเต้ารับอ่ะ บางทีเราก็เสียบสลับไปสลับมา จริงๆแล้วต่อสลับกันก็ได้ครับ แต่ถ้าเราจำใส่กับไฟบ้านหรืออะไรเนี่ย ถ้า ตรงไหนที่มันมีไฟอ่ะ เราก็จะไฟที่ไหลผ่านนะครับมันก็จะเป็น ลายนะครับแต่ถ้าว่าไม่มีไฟมันก็จะเป็นนิวตันนะครับ อันนี้เราก็ต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาต่อ ตัวไฟริบบิ้นนะฮะ ไฟริบบิ้นก็ต่อเนี่ย V บวก V ลบนะฮะ มันจะมี4ช่องนะครับลบ2บวก2นะครับ เพื่อนๆต้องต่อให้ถูกนะครับถ้าต่อไม่ถูกดี มันก็จะเกิดการเสียหายนะครับ อันนี้ผมก็ต่อช่องนี้เลย อันนี้เป็นไฟลบ นี่เป็นไฟบวก ก็ ได้มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดไฟกันดูนะครับ ต่อก็มีประมาณนี้ครับไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ อันนี้ที่เราใส่เบรกเกอร์เนี่ยเผื่อมันมีปัญหาในการช็อตนะครับไอตัว เบรกเกอร์จะได้ตัดนะครับ เนี่ยติดใช้งานได้ เนี่ย เดี๋ยวมาวัดไฟดูนะครับ นี่ มาวัดไฟดู อันนี้ลบฮะอันนี้บวก ไฟตัวนี้ก็ตัวนี้มีอยู่10 โวลต์นะครับเราสามารถปรับจาก VR ตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเอา เท่าไหร่นะครับ เพิ่มจาก10 โวลต์ก็ได้นะครับก็ นะฮะปรับเพิ่มขึ้นได้ครับไฟก็แจ้งขึ้นนะครับถ้าเรากลัวมันเปิดใช้ในนานมันจะขาดเราก็ปรับลงสัก10ก็ได้มันก็ติดนะ เนี่ยแต่มันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่จะให้สว่างเยอะ เราก็ปรับขึ้นมาอีกนะ แต่แค่10มันก็สว่างนะครับมันจะได้อยู่นานๆไม่ขาดนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวผมปิดก่อนมันสว่างเกิน ก็อันนี้ฮะถ้าเราจะต่อไฟเพิ่ม อันนี้ มันมีสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาต่อเพิ่มนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยก็ ดูขั้วให้ดีนะครับแล้วก็มาต่อจำใส่ อันนี้ ไปบวกอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อันนี้น่าจะ เดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ดูนะครับเดี๋ยว อันนี้เวลาเราตัดนะครับเราก็ตัดตามนี้เลยฮะที่มันมีรูปกรรไกรนะฮะ ตัดเข้าไปเลย สมมุติเราไฟเราไม่พอครับเวลาเราไปเดินหรือเอาไปติดตรงไหนเนี่ยถ้ามันไม่พอนะ เราก็สามารถนะฮะ ตัดต่อได้นะครับ บวกกับบวกนะครับตรงนี้ ดูใกล้ๆก่อน นี่ฮะบวกกับบวกครับแล้วก็ต่อใส่หายกันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ดูขั้วให้ถูกต้องนะครับ เนี่ยดูอย่าให้มันชนกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาลองเปิดดู เนี่ยเรียบร้อยที่เราต่อไว้มันก็ติดแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ย ก็ การต่อก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็สงสัยตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ สูตรคำนวณก็ มีอยู่นะฮะที่ เอาจำนวน วัตต์นะครับไปหารด้วย จำนวนโวลต์นะครับก็จะได้แอมป์ออกมานะครับแล้วก็ ถ้าจะใช้กี่เส้นก็เอา หม้อแปลงสวิตชิ่งเนี่ยให้ตรงกับไออุปกรณ์ที่เราจะใช้แรงดันไฟนะครับก็คลิปนี้ก็ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ